เนิ่นนานเท่าใดใจสาวกสินคนนี้ยังฮักภักดี กี่ปีบ่เคยลืมอายกอดความเจ็บช้ำอายฝากเอาไว้ในใจเจ็บปวดปานใด บ่เคยลืมอายสักที ผู้บ่าวดอนจานอายเคยฝากคำสัญญาผ้าไหมแพรว่าพื้นงามน้องได้จากพี่ สาวท่าคันทอคอยท่าเนิ่นนานหลายปีจนถึงวันนี้บ่มีแม้เงาพี่ชาย คำของ
เวทีหมอลำ อยู่ในหุบเขาเลยพี่น้อง และแล้วเราก็มาถึง สวัสดีจ้ามาถึงค่ำพอดีจ้า
เอาไม่ได้พากันมารถนี่
แม่ดูหนังมาบอ
มาหอดแล้วจ้า
รถรับส่งค่ะ
เอารถห่างเตะ
แต่บอแต่ทั้งคู่คุณไหมแม่
โอ้ อุ๊ย ค่ะมาหอดแล้วสถานที่ เล่นมือนี่ เล่นอยู่หุบเขาเลยพี่น้อง เบิ่งดู บรรยากาศดีแห้งพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาถึงสถานที่แล้วนะคะ งามมากเลยบรรยากาศภูเขาค่ะ มาถึงแล้วนะคะทุกคน นี่ วิวสวยมากจ้า อุ้ยมีหอดสระน้ำ นี่บรรยากาศ บรรยากาศงามค่ะ
นี่หลังเวทีจ้า พาไปขึ้น มองรถ แต่งตัวจ้า เลี้ยวขวา แต่ละมือแต่ละเว้นพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่า
เขามาทีแรกคิดว่าหลง
ม่วนเด้ หลังเวทีค่ะ โอ้ย อันนี้โชเฟอร์ค่ะ อันนี้ก็โชเอ้ย อันนี้ผู้ซ้อน
นี่กับโชเฟอร์ครับ โชเฟอร์ไม่เย็น
โชเฟอร์แม่เย็นบ่ได้ล่ะแม่เย็นเป็นคนขับ
แม่นวะ
เออ
ไม่เย็นครับ
บ่เยอะนั่งอยู่ซื่อๆยังว่าบ่มีประโยชน์คักบ่ โอ้ย จนบีแข้งปั้นละผู้อันแม่เย็นขับรถหลาย
เมื่อยหลาย
เราขับรถค่ะขับรถแน่
อะไรลูก ก้อยเนื้อโอ้
ขับรถ
เด็กหน่อยเขาคืนหอดแม่ก้อยเนื้อว่าซั่นหลาย เป็นไหนเมื่อยบ่พี่ขับรถมื้อนี่
เมื่อยค่ะกันยังวะ
เออนิสัยบ่ดีบ่เยอะๆนี่นะ
ขึ้นเขาเหยียบเบรกไว้
ชุดใหม่ได้นี่
สวยสวยบ่
สวย
ใส่ใส่มาก็เขียว
เออ
ใส่มากกับเขียว
มันสื่อ
เขียวอีก
ไอ้ยังบ่เห็นสีเขียวมาขึ้นหอดตะเอื้อยเพิ่น
เออที่เราใหญ่ตลอด
สามแม่เสียงอีสาน
จ้า
โตแม่
มาหอดละเด้อหมองแต่งตัวบัดนี้เออนี่
หอดแล้วโอ้ยจะมาเขาคักเขาเนี่ยเหยียบเบรกจนว่า
ว่าโอ้ยพ่อเยอะๆพ่อเยอะๆนี่ควรเศร้าพักได้แล้วเป็นหยังจังให้เมีย ขับรถให้ขี่แล้วแต่นิสัยบ่ดี
แม่กันคนเนาะ
เออ บ่ไหวบ่ไหว
เนี่ยหนูขี่เขามา